นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีครับคุณ
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับคุณธรรม งั้นเดี๋ยววันนี้ครูจะมีตัวอย่างโดยดูจากวิดีโอและนักเรียนตั้งใจดู เวลาดูนักเรียนต้อง วิเคราะห์แล้วก็เดี๋ยวพอจบเราก็จะมา เสนอความคิดกันตอนนี้ก็พร้อมกันยังคะ พร้อมไหมยังพร้อมแล้วค่ะ
เฮ้ยซันทำอะไรอยู่วะ อ๋อเรากำลังทำบัญชีรายรับรายจ่ายอยู่อ่ะ เฮ้ยทำทำไมวะบัญชีรายรับรายจ่ายอ๋อทำเพื่อเราได้รู้ไงว่าเราใช้จ่ายไปเท่าไหร่แล้วก็จะได้ประหยัดช่วยเพื่อน
เฮ้ยจะประหยัดไปทำไมวะอยากได้อะไรก็ซื้อดิ
โอ้ตามใจนายก็แล้วกัน
เฮ้ยเอาเงินซื้อดีกว่า
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส รู้ทันทีว่าเธอคือคนพิเศษ
อ้าวกระเป๋าตังค์ใครเนี่ย เฮ้ยของสินี่วะ เอาไปคืนดีกว่าวะ นี่กระเป๋าที่ทำตกไว้
อ๋อ
สาม
น่ารักขนาดนั้น
ขอบใจมากนะซันถ้าซันไม่เจอคงหายไปแน่
เธอหลุดจากฝันมาเรีย
ฮัลโหลซันเหรอวะ ซันอยู่ไหนอะมาหาเราที่ห้องเก็บของหน่อยดิ
อ๋อได้ได้ได้กำลังไป เฮ้ยเจมีอะไรวะ
เปล่าวะช่วงนี้มีเรื่องยุ่งใจนิดหน่อยวะว่าจะช เราไปกินเหล้านะเย็นเนี้ย
แล้วนายมีเรื่องเครียดอะไรวะ
ก็เรื่องปัญหาส่วนตัวนิดหน่อยวะ
เออถ้านายเครียดเดี๋ยวตอนเย็นไปเล่นบอลกับเราที่บ้านก็ได้
เออเอาอย่างนั้นก็ได้เดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวเลิกเรียนเดี๋ยวเราไปหานายที่บ้าน
เฮ้ยไปแน่นะเพื่อน คุณจะไปไหนอะครับ
ครูกำลังจะไปสอนแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันในคาบของครูนะ
ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับน้อง
พี่จะไปไหนครับ
พี่จะไปห้องสมุดนะครับน้องและน้องจะไปไหนล่ะ
อ๋อไปเรียนค่ะ ไปก่อนนะคะพี่
เชิญครับน้อง
ได้ เลย โดนใจฉันเลย ไม่มีมากไป
สียาวหนังสือเล่มนี้อะครับ
ไม่มีน้อยไป
ฉันจะเอาไปอ่านก่อนก็ได้ค่ะ
ถูกใจ ทุกอย่าง
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โหทำอะไรอยู่วะ
เรามายกของสองคนอ่ะยกเท่าไหร่ยกไม่ไหวมันหนักมากเลยอ่ะ
ใช่หนักมากเลยว่ะ
มาเดี๋ยวช่วยพวกนายคนนึง
มาเลย
เอานับพร้อมกันนะเพื่อน
เอาหนึ่ง
สอง
ได้
เอา แค่เราช่วยกันก็สำเร็จแล้วเพื่อน
เออว่ะนี่แหละสามัคคีคือพลัง
จากวิดีโอเมื่อกี้นักเรียนคงได้ความคิดจากวิดีโอฉะนั้นวิดีโอจากตรงนี้ วิดีโอของพี่เราเป็นไงมั่งเดี๋ยวนักเรียนวิเคราะห์แล้วก็ สรุปเนื้อหามาส่งครูพรุ่งนี้ก่อนคาบแรกแล้วก็กรุณาส่งตรงเวลาด้วย
โอ้